สวัสดีครับ อยู่กับโจทย์สอบเข้ามหนึ่งอีกนะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่เราไม่รู้ครูเปรมอัดมา <laughs> ถ้าว่างครูเปรมก็จะอัดข้อสอบนะครับ มาให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะครับ ก่อนสอบเข้ามหนึ่งครับ วันนี้มาอยู่กับเรื่องของทศนิยมครับ บวกในเรื่องของลำดับในการคิดเลขครับ ก่อนอื่นครูเปรมจะทำการทบทวนลำดับในการคิดเลขให้นะครับ เด็กๆอ่ะลองดูครับลำดับครับ ในการ ดำเนินครับในการดำเนิน การ ทางคณิตศาสตร์ ลำดับในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ครูเบมก็จะมาพูดด้วยกันสี่ลำดับนะครับ ได้แก่ลำดับที่หนึ่งครับ เราจะพูดกันในเรื่องของแน่นอนครับโอ้โหใครก็ต้องรู้ครับคิดวงเล็บก่อน เห็นไหมครับเราจะทำการคิดวงเล็บครับสอง เราจะทำการคิดเลข ยก กำลังครับในขั้นตอนถัดไป step ที่สามครับเราจะทำการคิดคูณหารครับ step สุดท้ายครับเราจะทำการคิดบวกลบครับ ในกรณีที่เราเจอคูณหารหรือบวกลบพร้อมกันในบรรทัดเดียวกันนะครับเราจะทำการคิดครับ จากซ้าย ไปทางขวา โอเคไหมครับจากซ้ายไปทางขวาดังนั้นครับเด็กๆข้อนี้เรามาดูกันเลย อ่ะเราก็จะมีนะครับ สองจุดสาม บวก สามจุดหนึ่ง คูณ แปดจุดสี่ ลบวงเล็บ ห้า ห้าจุดหก บวก สาม คูณด้วย หนึ่งจุดสอง วงเล็บปิดนะครับมีค่าตรงกับข้อใด วิธีการก็คือเรามาดูช้อยโอ้โห ครูเบมครับข้อนี้ผมคิดมันแน่ๆวงเล็บมาก่อนแน่นอนครับในวงเล็บมีอีกมีบวกกับคูณแน่นอนครับครูเบมบอกแล้วพอเราเข้าเจาะเข้าไปในวงเล็บปุ๊บเรามาดูลำดับต่อเฮ้ยบวกกับคูณอะไรใหญ่กว่ากันต้องคิดคูณก่อนดังนั้นเราจะต้องเอาสามคูณกับ หนึ่งจุดสอง ก่อนอ่ะครูเบมจะไล่ step ให้นักเรียนดูนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับแล้วลงมาตรงนี้นะครับอ่ะ เริ่มเลยครับ step ที่หนึ่งครับครูเบมยังไม่คิดตรงนี้ครับเขียนลงมาก่อน อ่ะกันงงนะครับเขียนลงมาก่อนนะครับเป็นขั้นตอน จุดสี่นะครับลบด้วยวงเล็บ ห้าจุดหก แล้วก็บวกครับครูเบมจะทำการคูณตรงนี้ครับแต่ตรงนี้เราคูณได้เลยนะครับสามสองหกแล้วก็สามหนึ่งสามกลายเป็น สามจุดหก นั่นเองครับ พอเราคิดในวงเล็บเสร็จแน่นอนครับตรงนี้จะต้องเอามาบวกกันนะครับภายในวงเล็บตรงนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะ สองจุดสาม บวก สามจุดหนึ่ง คูณ แปดจุดหก ลบ ตรงนี้บวกกันครับ ห้าจุดหก บวก สามจุดหก หลักการบวกทศนิยมก็แน่นอนครับ ตั้งจุดให้ตรงกันเนาะ ข้อนี้ลองบวกกันดูนะครับ จะได้ออกมาเป็น เก้าจุดสอง นั่นเองครับ โอเคไหมครับ พอได้ เก้าจุดสอง ครูเบม หุ้ย มีบวก มีคูณ มีลบ คิดคูณก่อน โอเคไหมครับ คิดถึงคูณก่อน โอเคไหมครับ <laughs> ดังนั้นเราจะทำการคูณก่อน อ่ะ ครูเบมขอทดไปพร้อมนักเรียนนะครับ ไว้ทางด้านซ้ายละกันนะครับ อ่ะ ปลดจุดออกกลายเป็น สามสิบเอ็ด คูณ แปดสิบสี่ ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง ครับ ต่อไปเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ครับ จับบวกกัน กลายเป็น สี่ อ่า เป็นหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ กลายเป็น สิบ ทด หนึ่ง ครับ กลายเป็น หก กลายเป็น สอง ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณ หนึ่ง ตำแหน่ง กลายเป็น สอง ตำแหน่งครับ จึงได้ออกมาเป็น ตรงนี้นะฮะ สองจุดสาม เหมือนเดิม ตรงนี้คูณกันเสร็จแล้วครับ ได้ออกมาเป็น ยี่สิบหกจุดศูนย์สี่ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลบด้วย เก้าจุดสอง ครับ จากนั้นจับบวกกันครับ ตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ ตั้งจุดให้ตรงนะครับ ทศนิยมให้ตรงตำแหน่งนะครับ ตรงนี้จับบวกกันกลายเป็น ยี่สิบแปดจุดสามสี่ ครับ แล้วก็ลบด้วย เก้าจุดสอง โอเคไหมครับ ตรงนี้เมื่อลบกันเสร็จครับ จะได้ออกมาเป็น สิบเก้า จุด แอบมองที่ช้อยสิ โอ้โห ชัดเจนไหม สิบเก้า จุดอะไรลูก สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ครับ ข้อนี้เลยตอบข้อที่ ข้ออะไร งองูนั่นเองครับ เป็นไงฮะ ฟันคะแนนไปเลย สบายสบายนะครับ สำหรับลำดับในการคิดอย่าลืมนะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ทบทวนครับ หนึ่งวงเล็บ สองเลขยกกำลัง สามคูณหาร สี่บวกลบครับ ถ้าเราเจอพร้อมกัน คิดจากซ้ายไปขวานั่นเองครับ โอเคไหมครับ สำหรับวันนี้ครูเบมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs>